สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรประภาหวังสมนึก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเบญจมาศวนาพร
พวกเราเป็นตัวแทนจากยุวบรรณรักษ์ของทางห้องสมุดโรงเรียนอินทรพันธ์อนุสรณ์ค่ะ
วันนี้ผู้ดิฉันขอแนะนำหนังสือที่ชื่นชอบในตอนนี้นะคะ คือหนังสือที่เกี่ยวกับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมนี้นะคะถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันอย่างสนุกสนาน สามารถเพิ่มทักษะทางอาชีพให้กับนักเรียนได้ในอนาคต ดิฉันจึงขอนำเสนอหนังสือเล่มนี้ค่ะ เรื่องขนขยะมาประดิษฐ์แปลงกล่องกระดาษให้เป็นของเล่น ผู้แต่งคิมุระยูอิชิจำนวนหน้า 83 หน้า ในราคา 158 บาทค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเน้นเกี่ยวกับการนำเอากล่องกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ มาดัดแปลงให้เป็นของเล่น เนื้อหาในหน้านี้นะคะ ก็จะนำเอากล่องกระดาษนะคะ มาดัดแปลงให้เป็นสัตว์น้อยวิ่งแข่ง วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็หาได้ง่ายๆภายในบ้านนะคะ กรรไกร กล่องกระดาษ กาว เทปใสนะคะ ส่วนวิธีการทำนะคะ ดิฉันก็อยากให้น้องๆนะคะ ได้มาศึกษาค้นคว้าภายในห้องสมุดของเรานะคะ และดิฉันก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้มาลองประดิษฐ์กันนะคะ
และอีกเล่มนะคะที่พวกดิฉันจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ ขนขยะมาประดิษฐ์ แปลงขวดน้ำให้เป็นของเล่นค่ะ ผู้แต่งคิมุระยูชิจำนวนหน้า 84 หน้า ในราคา 158 บาทค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเน้นเกี่ยวกับการนำขวดน้ำมาประดิษฐ์ และในเนื้อหานะคะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับการประดิษฐ์ต่างๆ และอุปกรณ์น้องๆก็สามารถเตรียมกันได้ที่บ้านได้เลยค่ะ เมื่อน้องๆประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะ จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจ เพิ่มศักยภาพทั้ง 6 ด้าน และสามารถลดรายจ่ายได้อีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นหนังสือที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ และพวกดิฉันนะคะ อยากจะขอให้น้องๆเข้าห้องสมุดของโรงเรียนอินทรพันธ์อนุสรณ์นะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมดีๆอีกมากมาย เช่น กิจกรรมรักการอ่านที่จะส่งเสริมเรื่องการอ่านของน้องให้ดีขึ้น และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือหนังสือต่างๆของทางห้องสมุดค่ะ
เช่น หนังสือสารานุกรม หนังสือประวัติศาสตร์ หนังสือวิทยาศาสตร์ และหนังสือความรู้อื่นๆอีกมากมายค่ะ
พวกดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ